สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตรงข้ามกับเดอะมอลล์บางแคนะครับ วันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะครับ ทุกคนนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็นะครับ ได้มาออกไปสั่งนะครับ พี่ๆแท็กซี่ก็ต้องระมัดระวังครับ ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะครับ อันนี้ขอบอกนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ตำรวจเขากวดขันวินัยจราจรก็ว่าพวกเขาไม่ได้นะครับมันกีดขวางนะครับ ผมเนี่ยผมขี่มาผมก็ออกไม่ได้นะครับ นะมันมันจอดไม่ได้นะครับ ตรงนี้ บอกให้รู้ดีนะเจ้าที่เขาไม่ล็อกนะครับเนี่ยดูนะครับ อย่าหาทำนะครับ ตรงนี้เป็นจราจรสน.น่าจะเป็นของหลักสองนะครับนี่ครับ ปัญหามันเนี่ยเถียงกันนะครับ เนี่ย เนี่ยมันล็อกได้ไงครับ เออ ผมไม่รู้ว่าเขา เขาคิดอะไรอยู่นะครับเขาล็อกอะไรมีที่จอดไหม นะครับ อืม เดี๋ยวหาที่ เออ คิดได้ยังไง นี่ครับ คิดได้ยังไงมาล็อกมาล็อกรถนะครับ อยู่ตรงบริเวณตรงนี้ นี่คือไฟแดงนะครับ ถ้าเขาจอดนะครับ จริงๆมันล็อกไม่ได้นะครับ เจ้าที่แบบใช้ความฉลาดมากนะครับ ที่นำรถนะครับ แต่จราจรเอามาล็อกนะครับ ล็อกตรงเนี้ยคุณล็อกได้ยังไงครับ แท็กซี่ผมเชื่อว่าเขาต้องอยู่ในรถนะครับ คุณล็อกได้ยังไงครับ กรณีแบบนี้ ดูนะครับ ทุกคน นี่ครับ คุณล็อกกลางไฟแดงมันแก้ปัญหาอะไร ได้บ้างนะครับนะ มันแก้ปัญหาอะไรได้บ้างครับ กรณีตรงนี้นะครับ โอ้สุดยอดมากครับตำรวจนะครับ สวัสดีครับ ผมป้อมประนอมนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณตรง ถนน เพชรเกษมนะครับ ด้านขาออกนะครับ วันนี้ก็นะครับ รถติดมากครับ ผมไม่ว่าติดเพราะอะไรนะครับมี นะครับพี่พี่แท็กซี่เขาจอดแช่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับแล้วนะครับรถคันนี้ได้ทำการล็อกนะครับเจ้าหน้าที่ล็อกอันนี้ผมไม่รู้ว่าตอนที่เขาล็อกอยู่ในรถหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่ล็อกบริเวณตรงไฟแดงตรงนี้นะครับมันจะทำให้การจราจรแย่ลงนะครับไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนนเพชรเกษมประมาณซอย สิบเจ็ดทับสอง นะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็ต้องฝากนะครับพี่ๆนะครับ พี่ๆตำรวจด้วยแล้วก็พี่ๆแท็กซี่ด้วยนะครับที่กำลังชมผมอยู่นะครับการที่จะนะครับเอามาจอดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเข้าใจนะครับผมก็ขับแท็กซี่เหมือนกันนะครับก็จริงๆผมจะไม่จอดเลยเพราะว่ามันเป็นมันจะทำให้การจราจรเนี่ยมันแย่ลงนะครับตรงนี้นะครับเวลาเจ้าที่ตำรวจมาคุณก็ต้องออกไปนะครับอย่าแช่นะครับไม่งั้นคุณโดนใบสั่งนะครับใบสั่งมูลค่ามันก็รู้สึกว่าจะเยอะหน่อยนะครับการที่เจ้าที่ตำรวจมาออกใบสั่ง นะครับมันหาตังค์ก็แย่แล้วนะครับทุกคนก็อย่าจอดนะครับทุกคน อันนี้ขอบอกนะครับ เดี๋ยว พาไปดูเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเขาจะวนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับไปดูกันอ่าดูแล้วน่าจะมีปัญหากันอีกเฉพาะหนึ่งนะครับดูรถนะครับคันนี้นะ อ่าล็อกล็อกรถนะครับบริเวณตรงนี้ครับล็อกรถแล้วการแก้ไขปัญหายังไงนะครับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับอ่าการที่เจ้าที่มาล็อกรถแบบนี้นะครับ อ่ามาล็อกรถแบบนี้นะครับมันแก้ปัญหาได้ยังไงครับนะ จอดจอดหน่อยจอดถามหน่อย อันนี้ใครใครเป็นคนล็อกท่านเป็นคนล็อกเหรอครับ
ครับผม
ท่านเป็นคนล็อกเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วทำไมต้องล็อกครับ คนอยู่ในรถไม่ใช่เหรอ
ตามการจราจรครับพี่ แล้วก็มีการเรียกร้องเรียนมาครับผม
เอาผมผมเข้าใจร้องเรียนมาเนี่ยอำนาจของคุณนี่การล็อกรถเนี่ย
ครับ
คนอยู่ในรถไหม
ผมเตือนทุกรอบครับ
เตือน
จนเขาลงมาแล้วครับ ผู้โดยสารเขาก็ไม่มีครับ
เตือนแล้วแล้วแล้วเขาไม่ออกเหรอครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ออก
สัญญาณไฟเนี่ยสี่สิบวิผมมีคลิปครับ ผมถ่ายไว้ให้หมดครับ
อ่าดีดีดีครับ
ครับ ผมถ่ายไว้ให้หมดครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าผมไม่ว่าพี่นะ
ครับผม
นะเข้าใจนะผมป้อมประนอมนะครับนักรบด่านเถื่อน
ครับผม
สิ่งที่คุณทำเนี่ย
ครับ
คือผมถามหน่อย พี่ชื่ออะไรครับ
สิบตำรวจโทชาญวุฒิยอดพิกุลครับ
ชาญวุฒิแก้วพิกุล
ยอดพิกุลครับ
ยอดพิกุลขอโทษด้วยอ่าอยู่สังกัดอะไรครับ
สนหลักสองครับ
สนหลักสองที่นะครับที่ท่านล็อกเนี่ยมันแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะครับที่คุณมาล็อกเนี่ยพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับจริงๆออกใบสั่งก็ได้นะครับ
ครับผม ครับผม
นะ
ออกให้ครับ
ออกให้แต่ล็อกเนี่ยมันผมผมดูแล้วนะครับผมอยากให้นะท่านเอาไปปรับไปปรับปรุงได้ไหมว่า
พี่พี่พี่ฟังของผมก่อนนะ
นะ อ่าฟังได้ฟังได้พูดมา
วันนี้ผมเข้าเวรศูนย์ศูนย์ตั้งแต่บ่ายสองโมงนะครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสี่ทุ่ม วันนี้ผมไล่แท็กซี่เนี่ย ประเภทแบบเนี้ย
อืม
ไล่แล้วเตือนสามรอบวนสามรอบเขาก็ไม่ยอมไป พอไม่ยอมไปถามว่าถ้าเป็นพี่ๆควรจะทำยังไงครับควรจะบังคับใช้กฎหมายไหม
โอเคถ้าไม่ไปกรณีไม่ไปใช่ไหมครับกรณีไม่ไปถ้าเขาอยู่ในรถนะครับก็
ใช่
ท่านก็มีสิทธิ์อำนาจที่จะล็อกเขา
ใช่ครับ
อ่าอันนี้อันนี้เข้าใจนะครับอันนี้ไม่ว่ากันแต่ผมอยากอยากจะรู้แค่นั้นว่าทำไมต้อง
คือ ถามว่าการแก้ปัญหาพี่พี่ต้องเข้าใจผมด้วยนะ
ทำไมท่านต้องล็อกไง เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจการปฏิบัติ
คือหนึ่งเลยวันหนึ่งผมได้รับเรื่องร้องเรียนอ่ะไม่ต่ำกว่าสามรอบสี่รอบในเรื่องการจอดรถของแท็กซี่จอดกีดขวางเนี่ยคุณคิดสภาพดิรถเมล์เข้าป้อมไม่ได้ไอ้เข้าป้ายไม่ได้เลยตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยจอดยาวตั้งแต่แยกไฟแดงเนี่ยจนถึงป้ายรถเมล์เนี่ยบังทั้งทางออกคอนโดบังทั้งทางออกปั๊มเอสโซ
อืม อืมอืม
พี่คิดว่าผมจะต้องทำยังไงผมก็ต้องมาไล่พอมาไล่เสร็จเขาไม่ยอมไป แล้วผมต้องทำยังไงต่อในการบังคับใช้กฎหมายผมก็ต้อง
ก็ต้องล็อกดีครับถ้าไม่ไปนะครับ
ทำการบังคับล้อถูกต้องไหมครับ
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
พอเขาโดนครั้งหนึ่งครั้งสองเขาอาจจะไป ก็จะไม่ทำอีกก็จะไม่มาจอดอีก ส่วนมากก็จะเป็นคันใหม่ๆที่มา ผมก็มาไล่ทุกวันเพราะผมเข้าศูนย์ศูนย์บ่าย ใช่ครับผมก็มาไล่ให้ประชาชนที่ร้องเรียนมาเนี่ยผมก็มาอำนวยความสะดวกการจราจราจรเขาทุกวันเพราะผมกลัวว่า ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ยแล้วไม่เห็นตำรวจเนี่ย
อืม
มาอำนวยการจราจรเขาก็ไม่มีความสุข เขาก็ไม่สุขใจนะครับผมก็เลยมาอำนวยการจราจรตามที่เขาร้องเรียนมานั่นแหละทุกวันผมมาไล่ทุกวันพี่มาดูได้เลย
แล้วแล้วถามหน่อยนะครับท่านคือรถคันเนี้ยเขาเขาไปไหนอ่ะรถคันเนี้ยเจ้าของเขาอ่ะตอนนี้
ไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะไปที่สนแล้วครับ
ไปปรับที่สน
น่าจะครับ
ไปปรับที่สน
น่าจะครับเพราะว่าผมผมไม่ได้อยู่ครับ
เอาแล้วใครเป็นคนออก
ไม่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 ได้เห็นเขาครับ
ไม่อ๋อไม่เห็นเขาอยู่ในรถเหรอตอนล็อก
ใช่ครับวางใบสั่งไว้เรียบร้อยครับถ่ายรูปไปแล้ว
เอาเขาไม่อยู่รถเหรอ
ใช่ครับ
เออ
ตอนนี้คือไม่เห็นแล้วครับ
อ๋อ
ใช่
ไม่ไม่ตอนที่ออกใบสั่งเนี่ยเจ้าของเขาอยู่อยู่อยู่ในรถไหมครับ
สักครู่ครับสองครับสอง
อ้าวนะครับทุกคนนะครับเขาก็บอกว่า อยู่อยู่ไหม
ทราบครับทราบ เนี่ยพี่ขณะพี่กำลังไลฟ์สดผมก็ได้รับแจ้งเหตุมาอีกแล้วเนี่ย
ก็ดีไม่ก็ก็ดีแล้วนะครับการกวดขันอันนี้อันนี้ฝากฝากฝากเลยฝากพี่พี่แท็กซี่เพราะว่าเขาดูดูผมเยอะนะครับถ้าถ้ากรณีมาจอดอยู่แบบนี้ มันจะได้พี่จะได้ประชาสัมพันธ์ไปในตัวไง
เนี่ยของผมก็โดนรับแจ้งจอดกีดขวางอีกแล้ว เมื่อกี้ถามผมว่าไงนะครับ
อ่าประชาสัมพันธ์ให้พี่พี่แท็กซี่เขาพี่ประชาสัมพันธ์เลยครับ
ประชาสัมพันธ์เหรอถ้าผมเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะที่กวดขันพวกพี่เขาอยู่นะ
อ่าครับ
ผม อยากให้พี่เขาเคารพกฎหมายจราจรมากกว่านี้นะครับ เข้าใจอยู่ว่าทำมาหากินครับแต่ว่าการที่พี่จอดเนี่ยขาวแดงซึ่งถนนเพชรเกษมมีเวลาห้ามนะครับตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มนะ ซึ่งการจอดแบบนี้มันทำให้กินช่องทางการเดินรถไปนะครับจะจากสี่ช่องทางจะเหลือแค่สามช่องทางนะถนนเพชรเกษมทำให้รถเมล์ที่จะเข้าป้ายนะครับเข้าไม่ได้ซึ่งเกิดการเบี่ยงออกไปเลนสามนะครับทำให้ขับเคลื่อนอะไรไม่ได้เลย ถูกต้องไหมครับทำให้การจราจรนั้นติดขัดยืดยาวไปเป็นไปได้นะครับผมอยากให้พี่ๆแท็กซี่ทุกคนนะอันนี้ผมพูดแบบ เป็นกลางนะครับ
ครับครับ
จอดเมื่อเห็นผู้โดยสารโบกดีกว่า
อ่า
นะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาการจราจร การจราจรติดขัดจะไม่เกิดขึ้นถ้าพี่แค่เจอผู้โดยสารโบกพี่จอดรับแล้วไปเลยอันนี้การจราจรไม่ติดขัดแน่นอน
ได้อย่างนี้ได้ใช่ไหม
ถูกต้องครับแต่ถ้าพี่มาจอดแช่ผมว่าไม่ควร
และและก็ยิ่งตรงนี้ไม่ได้เลยจอดไม่ได้เลยณตรงนี้ใช่ไหมครับไม่ได้เลยอย่าเลย
คือใช่ครับมันเป็นขาวแดง
อ่า
ระยะของสัญญาณไฟครับพี่ นะครับ เป็นขาวแดงตลอดอยู่แล้วครับมันห้ามจอดห้ามหยุดอยู่แล้วครับพี่ ถ้ายังไงเป็นไม่ได้ถ้าเจอผู้โดยสารโบกก็หยุดรับผู้โดยสารและขับรถออกจะทำให้ดีขึ้นผมว่านะครับ
เอาอย่างนี้เอาเอาอย่างนี้ครับท่านคือผมก็นะก็อีกอีกเรื่องหนึ่งผมอยากจะเรียนท่านแล้วกันนะครับถ้ากรณีเจ้า แท็กซี่ถ้าผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าพี่เนี่ยมาออกไปสั่งเขาเนี่ยผมนะผมก็ว่ามันก็โดนกันไปเยอะแล้ว ผมไม่อยากจะให้ล็อกถ้าถ้าเพราะว่ามันจะสร้างปัญหาให้ชาวบ้านเขาด้วย
ผมก็จะ
ออกไปสั่งเนี่ยก็ก็เท่าไหร่แล้ว
ผมก็ ผมก็จะพยายามครับ
เท่าไหร่แล้วครับ นะก็ก็อันนี้ฝากนะครับฝากท่านเพราะว่า
จะพยายามครับจะบังจะพยายามไม่ใช้ เอ่อไม่บังคับใช้กฎหมายโดยเด็ดขาด
ครับ ผม
จะพยายามเตือนตักเตือนก่อนนะครับเราค่อยใช้บังคับกฎหมายโดยโดยเด็ดขาด
อ่าอ่า โอ้สุดยอดมาก ตักเตือนก่อนใช่ไหมหรือยังไงถ้าดื้อก็ก็ต้องก็ต้องเอาหน่อยนะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
อันนี้เราไม่ว่ากันอันนี้ผมก็มาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับไม่ใช่แบบมาหาเรื่องพี่นะ
ใช่ครับ ครับผม ครับอันนี้ผมเข้าใจ
<laughs> อันนี้ นะ
พี่จะตรวจสอบการทำงานผมผม
ไม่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 เชิงไม่เชิงตรวจสอบเนาะเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์ด้วยไง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่เชิงตรวจสอบแต่ก็เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้
อ่า
ให้ชาวแท็กซี่เขาทราบอันนี้ผมก็โอเค
อ่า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 
ผมก็อยากบอกให้พี่แท็กซี่เขาทราบเหมือนกันแค่นั้นแหละพี่ขอบคุณมากครับที่
อ่านี่แหละดีดีดีครับดีดี โอเคครับท่าน
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูเหตุก่อนครับ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ่าก็ นะครับ ถ้าจอดรถบริเวณตรงนี้นะครับห้ามจอดนะครับเพราะว่า นะพี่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 ตำรวจเขาก็นะครับจะกวดขันเพราะว่ารถมันติดมากวันนี้เวลาเวลามันก็อาจจะสามทุ่มแล้วนะครับมันจะสามทุ่มแล้วแล้วพี่ๆเขาก็ต้องมาก็ต้องมากวดขันแบบนี้นะครับนะมันมัน นะก็เห็นใจทั้งสองนะครับทั้งแท็กซี่ก็พี่ๆตำรวจด้วยนะอันนี้ก็ผมก็ต้องขอฝากนะครับป้อมประนอมนะครับก็เป็นส่วนกลางประชาสัมพันธ์ด้วยนะ เนี่ยจอดแบบนั้นนะครับอย่าอย่าหาทำ
เออนี่พี่เป็นสื่อ
นะ
ฝากฝากบอกพี่พี่น้องแท็กซี่ด้วยว่า
อ่าฝากอะไรไหมอ่าอ่าอ่า
เนี่ย เวลาเวลาเร่งด่วนเวลาห้ามเนี่ยประชาชนเขาเรียงร้องเรียนมาทุกวันเลย
อ่าท่านชื่ออะไรก็บอกบอกหน่อยครับ
ผมสิบตำรวจเอกณัฐพลฉายละออนะครับ
สังกัด
สนหลักสองครับพี่เนี่ย
หลักสองเนาะ
นำเรียนด้วยนะพี่น้องแท็กซี่ด้วยนะ
อ่าอ่าประชาสัมพันธ์เลยเลยครับท่านครับอ่าเชิญนะ
เวลาเร่งด่วนเวลารถติดเนี่ยอย่าจอดแช่กันเลย เพราะว่า รถเมล์มันเข้าป้ายไม่ได้เนี่ยเห็นไหมจอดสองเลนสามเลนเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่นนะครับ
อืม อืม
ต้องฝากเลยนะ พี่เป็นสื่อพี่แจ้งคนอื่นด้วยนะ
ครับครับ อ่าขอบคุณมากครับท่านผมโอเคนะครับเราก็
ฝากผ่านสื่อด้วยนะ
อ่ามานำเสนอนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ผมก็บอกอ่าพี่ๆแล้วว่าการล็อกล้อนะครับก็พยายามนะครับพยายามให้อ่าอย่าล็อกล้ออ่าเพราะว่าถ้าล็อกจริงๆถ้าคนอยู่ในรถมันจะไปไหนไม่ได้และมันจะสร้างปัญหามากครับเพราะว่ามันติดผมขับรถมามันก็ติดนะครับ ตรงนี้ เพชรเกษมด้านขาออกนะครับจากบางแคนะครับมุ่งหน้าไปทางอ้อมน้อยนะครับบริเวณตรงนี้อย่าจอดนะครับเดี๋ยวเจ้าที่เขา อ่าจริงๆผมก็บอกแล้วว่าไม่ต้องล็อกนะครับถ้าล็อกแบบนี้นะครับมันมันจะทำให้การจราจรติดขัดมากนะครับการล็อกแบบนี้นะครับฝากนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ พี่ๆตำรวจนะครับสน.หลักสองนะครับก็ประชาสัมพันธ์นะครับให้ส่วนหนึ่งผมป้อมประนอมนะครับนักรบบันเถื่อนสวัสดีครับ